เอาละครับทุกคนแล้วก็มากับ Blox Fruits กันนะครับแล้วก็หายไปจาก Blox Fruits นานพอสมควรนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาเล่นผลนะ แต่มาเล่นปืนกันดีกว่าไปได้ก่อนแต่ขอไปเปลี่ยนสายก่อน โอเคปืนอ่า ไอเวลา เราเล่นเล่นปืนอะไรดี มีแค่นี้ครับปืนอะไรดีกีตาร์วุกก่อนถือว่าประเดิมได้ดีแต่ไม่น่ามีคนเล่นด้วยแหละ นั่นแหละไม่น่า น่าต้องอย่าเสริม อ่าฮ่ามาเกลือซะด้วย ชิบหายชิบหายชิบหาย ว่า ว่า ชิบหายแล้ว ชิบหาย เฮ้ยผมโคตรโกงเลย ไปโอเค โอเคโอเค ชิบหายมันไม่โดน โอเค อ่าแป๊บสักครู่สักครู่ เวลานอกสักครู่ โอ้ยมาไง โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่มาเมื่อกี้ผลมันกองเกินไป คุณเอาหนึ่งเป้าหมาย ชิหายแล้ว โอ้ย ดีๆหน่อยเถอะพวก เพราะว่าผมมาดีนะ เสื้อปิ้งเหรอ ชิชิหายแล้ว อ๋อชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ใครโดนผมโดน อ้าย เหลือเธอหมดเจอแต่อย่าง โอ้ ชิบหาย ไม่น่ารอดอ่ะจริงถ้าไปแบบเนี้ย เออ ที่ไหนวะ เอามา โอเค ไอตัวที่อยู่ข้างบนนั้น ไหนไม่น่ามีหรอมั้ง หรอก แหละ ไม่น่ามีชิหายแล้ว จ๊เอ๋ เออ มานี่เลยเอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ ให้ตายเถอะ ไหนไหนได้ฟัน เราก็ใช้ ปืน อะไรคนข้างๆจะทำอะไร จะทำอะไร จะทำอะไร ชิหาย โอ้ยกองเกิน เผาอ่ะ โอเคคิดว่าได้คนเดียวเหรอ คิดได้คนเดียว โอ้ยอย่าหันขึ้นฟ้าบ่อยที โอ้ย ถึงด่านะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่พี่เราคุยกันได้ เนี่ยขนาดตัวใกล้กันเลย มันเผากูนะมันขัดได้ น่าจะใช่แหละ ชิบหายแล้ว ว้า โอ้ล่ะคนจะไม่โกงเกินไปใช่ไหม จะเป็นฮะ อ๋อลืมไม่ใช่ผลนั้น ฮะอ๋อ ไม่ทำไมเกิดขึ้น เธอมันปิงอ่ะเธอมันปิงเธอมันปิงโว้ย เธอปิงโว้ย เธอปิงโว้ย โอ้ยสปริงเว้ยสปริง โอเคเก็บอ๋อ ก็ไม่ได้ข้ามหัวดีงี้ โอเคเอางี้เลยเหรอเกม โอ้ เข้าไปทำไม เฮ้ยปลอปลอปลอโอ้ยแฮก ผมเจอแฮกครับเออ ชินดิพี่ ไหนอะ โอ้ยมอน สู้ เอ๊ะอ๋อ เปลี่ยนภาษาก่อน ก็ช่างมัน อาจจะเกะกะหน่อยนะครับ โอเค อ๋อไม่มี damage ของใช้นะ อย่างน้อยต่อไปโอ้ชิหายแล้ว โอ้ยช่วยกันหน่อยเธอ โอเค ไปแล้ว ฮ่าฮ่า ไปเลยไปเลยไปเลย โอเค โอเคโอเคโอเค โอเค นั่นแหละ โอ้เบาเบา โอเค มันเผาได้แล้ว ขออีกสักแป๊บ สักแป๊บสักพัก อ้าฮ่า ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา อะไรคุณหนู ตัวก็ย้ายใหญ่ แต่ไม่โดนนะฮะ โอเคได้แล้ว โอเคเยี่ยมเยี่ยม ฮ่าฮ่า อุ้ยเป้าหมายอยู่หนึ่ง นิ่งเหรอ ลา นิ่ง ไม่ได้นะไม่ได้โอ้หนึ่งเป้าหมาย ที่สูงเกินไปได้หนู โดนไหม ไม่รู้แต่ที่รู้โดนนั้นแรก ได้เด้ มันเปิดปิดเคนเป็นอ่ะ เอาไง มันต้องเป็นอ่ะมันต้องเป็น โอ้ยแอบลำบากอยู่นะ แต่เป้าหมายมันใหญ่ไง โอ้ เรารู้ว่านายเก่ง เรารู้ แต่เป้ามันใหญ่ไง อ่าชิบหายแล้ว โอเคได้ ฮ่าต้อง เชิดชูเขานะครับ เอาละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ก็ขอบายครับจ้า บาย